สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีวิธีการทำหมูปิ้งกะทิสดมาฝากกันค่ะ รับรองว่าเป็นรสชาติที่อร่อยมากๆ ถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของเราในวันนี้นะคะ ประกอบไปด้วยหมูสันนอก มันหมูแข็ง น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย เบกกิ้งโซดา น้ำมันหอย ผงปรุงรส กระเทียม พริกไทย รากผักชี กะทิ และน้ำมันถั่วเหลืองค่ะ ในขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาโขลกสามเกลอกันก่อนนะคะ เราใช้พริกไทย 7 กรัม รากผักชี 14 กรัม ตามด้วยกระเทียมสับ 45 กรัมค่ะ โขลกให้เข้ากันเลยค่ะ และในขั้นตอนถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นหมูสันนอกกันค่ะ ในวันนี้เราใช้หมูสันนอกจำนวน 1 กิโลกรัมนะคะ หั่นหมูออกเป็นชิ้นๆ ให้ได้ขนาดประมาณตามในคลิปเลยนะคะ หั่นไปเรื่อยๆ จนครบตามจำนวนเลยค่ะ และนี่ก็คือมันหมูแข็งนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 400 กรัม หั่นให้ได้ขนาดประมาณนี้เลยนะคะ และในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำซอสหมักหมูกันค่ะ สามเกลอที่เราโขลกไว้นะคะ ใส่ลงไปในถ้วยผสมเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอย 4 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 215 กรัม ถัดมาเป็นน้ำมันถั่วเหลือง 4 ช้อนโต๊ะค่ะ และตามด้วยผงปรุงรส 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งมันสำปะหลัง 1 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส 4 ช้อนโต๊ะ และซีอิ๊วดำ 1 ช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา และสูตรนี้ของเราเป็นสูตรหมักหมูด้วยกะทินะคะ ตามด้วยกะทิ 160 กรัมค่ะ คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันเลยค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลละลาย และพอเราคนมาสักพักนะคะ พอน้ำตาลของเราละลายดีแล้ว ในขั้นตอนถัดมา ก็ให้เราใส่หมูที่เราหั่นไว้ลงไปได้เลยค่ะ และพอเราใส่หมูลงไปแล้วนะคะ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำซอสนะคะ จะซึมเข้าไปในหมูค่ะ และในระหว่างที่นวดนะคะ ให้เรานวดเบาๆ อย่านวดแรงเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหมูจะเละค่ะ แล้วเราก็นำมันหมูแข็งที่เราได้หั่นเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ เวลาการนวดเราจะนวดประมาณ 10 นาทีนะคะ และตอนนี้เราก็นวดครบเป็นเวลา 10 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำพลาสติกนะคะ มาคลุมหมูไว้ แล้วนำไปแช่ตู้เย็น เราสามารถแช่ทิ้งไว้ได้ทั้งคืน หรือถ้าไม่มีเวลาจริงๆ ก็สามารถแช่ทิ้งไว้ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ และนี่ก็คือเนื้อหมูที่เราได้แช่ไว้เป็นเวลา 4 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนถัดมา เดี๋ยวเราจะนำเนื้อหมูมาเสียบไม้กันค่ะ ในวันนี้เราใช้ไม้เสียบหมูเบอร์ 6 นะคะ ก่อนนำมาเสียบหมูแช่น้ำทิ้งไว้สักประมาณ 2 ชั่วโมง เพื่อที่เวลานำมาย่างไม้จะได้ไม่ไหม้เร็วนะคะ ในขั้นตอนแรกให้เราเสียบมันลงไปก่อนค่ะ ถัดมาตามด้วยเสียบหมูค่ะ วิธีการเสียบสามารถดูได้ตามในคลิปเลยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ และเดี๋ยวเราก็จะนำไปพักไว้ในกล่องค่ะ เราจะทำไปเรื่อยๆจนครบตามจำนวนเลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเราก็มีสูตรพิเศษมาเพิ่มอีก1สูตรค่ะ จะเป็นสูตรแบบที่ใส่พริกป่นเพิ่มลงไปอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ เป็นสูตรเข้มข้นค่ะ ส่วนผสมต่างๆ และวิธีการทำเหมือนกับที่ได้กล่าวไปในตอนต้นคลิปเลยนะคะ แต่ว่าจะใส่พริกป่นเพิ่มไปอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วพอเราใส่พริกป่นลงไปแล้วก็นำไปหมักในตู้เย็นเหมือนเดิมนะคะ แล้วนำมาเสียบไม้เตรียมย่างได้เลยค่ะ และวิธีการวางหมูในกล่องพลาสติกที่เราได้เตรียมไว้นะคะ พอครบชั้นแรกให้เรานำแผ่นพลาสติกมาวางไว้ เราก็จะสามารถวางหมูขึ้นได้เป็นชั้นที่2ค่ะ วิธีการนี้เป็นวิธีการเก็บรักษาหมูที่เรายังไม่พร้อมที่จะย่างนะคะ เราสามารถแบ่งออกมาย่างได้ทานทีละน้อยตามมื้ออาหารได้เลยค่ะ และเดี๋ยวในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาย่างหมูปิ้งกันค่ะ วิธีการย่างไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ วางหมูลงบนตะแกรงเลยค่ะ คอยกลับไปกลับมา และในสูตรนี้ของเรานะคะ เราจะทากะทิลงไปบนตัวเนื้อหมูเล็กน้อย เพื่อให้เนื้อหมูมีความชุ่มฉ่ำค่ะ อุปกรณ์ที่จะใช้ก็จะมีอุปกรณ์ที่คีบและกรรไกรคอยตัดส่วนที่ดำออกนะคะ เราจะย่างไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะสุกเลยค่ะ และตอนนี้เนื้อหมูของเราก็มีสีเหลืองสวยงามแบบนี้ก็ถือว่าสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถนำขึ้นได้เลยค่ะ และเดี๋ยวขั้นตอนถัดมา เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ หมูปิ้งจะทานให้อร่อยก็ต้องทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ทางช่องขายดี Channel ของเราได้แปะคลิปไว้ให้ที่ด้านบนแล้ว เป็นวิธีการหุงข้าวเหนียวด้วยหม้อไฟฟ้าทำตามไม่ยากเลยค่ะ ไปลองชมกันได้เลยนะคะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับหมูปิ้งกะทิสด รับรองว่าสูตรนี้นุ่มอร่อยถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอน ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ รับรองว่าอร่อยมากๆค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ